OONEW เครื่องนึ่งพร้อมอบแห้งรุ่น All Dry นะคะ สามารถจุขวดนมได้มากถึง แปด ขวดค่ะ ตัวโถเขาแข็งแรงและปราศจากสาร บี พี เอ นะคะ รุ่นนี้ใช้งานได้อย่างง่ายดายค่ะ มีทั้งโถชั้นกลางและก็ชั้นบน สำหรับใส่ของเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ อย่างเช่น จุกหลอก จุกนมนะคะ ซิลิโคนต่างๆ วัสดุที่โดนความร้อนได้เกิน หนึ่งร้อย องศาค่ะ ใช้ได้หมดเลยตัวถาดทำความร้อนนะคะ เป็นแบบเซรามิกค่ะ ทำความร้อนได้อย่างรวดเร็ว ทำให้คุณแม่ประหยัดเวลาได้มากนะคะ และเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ เวลาใช้งานเติมน้ำสะอาดหรือน้ำดื่มนะคะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หรือห้ามเกินขีดแม็กซ์ค่ะ ประกอบโถเข้าด้วยกันลักษณะนี้ และชั้นตะกร้านะคะ วางลงไปได้อย่างง่ายดายค่ะ ปิดฝาฟังก์ชันที่มีมาให้นะคะ มีมาให้ สาม แบบค่ะ ฟังก์ชันแรก สิบ นาทีค่ะ หมุนปุ่มได้เลย นึ่งอย่างเดียวนะคะ ฟังก์ชันที่สอง สี่สิบ นาทีค่ะ นึ่งพร้อมอบแห้งขวดนมได้ หนึ่งถึงสี่ ขวด ฟังก์ชันที่สาม หกสิบ นาที นึ่งพร้อมเป่าแห้งขวดนมได้สูงสุดถึง แปด ขวดนะคะในปุ่มลักษณะนี้นะคะ เขาจะหมุนกลับมาที่ off เองค่ะ เมื่อทำครบเวลาแล้ว หรือถ้าคุณแม่ต้องการจะปิดเลย คุณแม่สามารถหมุนกลับมาได้เลยนะคะ เพื่อให้เขาปิดการทำงานค่ะ ส่วนถาดทำความร้อนนะคะ คุณแม่สามารถทำความสะอาดได้หลังจากที่เครื่องเย็นแล้วค่ะ เช็ดทำความสะอาดก็ได้ หรือคุณแม่จะใช้ผงขจัดคราบตะกันนะคะ ที่ Pungklom มีจำหน่ายแยกได้เหมือนกันค่ะ เวลาเทน้ำออกนะคะ ข้อควรระวังอย่าให้น้ำเข้าไปในช่องนี้นะคะ ทั้งตอนเทน้ำและก็ตอนล้างทำความสะอาดเลยค่ะ แนะนำให้เอียงด้านข้างนะคะ แบบนี้ได้เลย ค่อยๆเทนะคะคุณแม่ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดเขาได้เลยค่ะ ให้เขาแห้ง เพียงแค่นี้เองนะคะ ใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ